รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะพี่ชุดเดทชายอัดพีทให้อย่างดีแบบนี้นะคะพี่งานสวยมากๆลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มค่ะพี่มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีเลยนะตัวนี้ค่ะ งานลูกค้าเป็นคอวีแบบนี้นะคะพี่เป็นคอวีแบบนี้นะลูกค้า แขนใหญ่ใส่สบายงานของสาวอวบนะคะพี่แล้วก็ด้านหลังเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะลูกค้าผ้าจะเป็นผ้านุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ไม่มีซับในนะผ้าข้างหลังนะคะพี่ชายอัดพีทให้อย่างดีค่ะพี่ส่วนข้างหน้าลูกค้าลูกไม้เนื้อนิ่มค่ะพี่มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีค่ะพี่รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะลูกค้าลูกไม้สวยมากๆและซับในเนื้อหนาด้านหน้าให้อย่างดีนะพี่รุ่นนี้ให้พี่แค่สองสี่เก้าพอลูกค้าเอาไปแค่สองสี่เก้าค่ะพี่ลูกค้าฟังสีที่แม่ค้าพูดนะคะพี่เวลาพี่สั่งซื้อพี่พิมพ์สีตามที่แม่ค้าบอกพี่ขอคนเข้าใจและรับได้นะคะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะคะพี่ขึ้นอยู่กับแสงแล้วก็กล้องของลูกค้านะคะพี่ฟังสีที่แม่ค้าพูดเป็นหลักนะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะลูกค้าตัวนี้นะคะพี่ เป็นสีแดงเลือดหมูเป็นเป็นสีเข้มนะลูกค้าอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวที่สี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะพี่ให้พี่แค่สองสี่เก้าลูกค้าคุ้มมากๆค่ะเดี๋ยวจะไล่สีให้ดูนะคะพี่ สีนี้นะคะลูกค้าจะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะลูกค้าเป็นสีน้ำตาลทองนะลูกค้าดูชายกระโปรงอัดพีทให้อย่างดีค่ะพี่งานสวยมากๆสีนี้นะคะพี่จะเรียกสีเขียวลูกค้างานจริงมันจะเป็นเขียวอมฟ้านะลูกค้าเขียวออกฟ้าแต่แม่ค้าขอเรียกสีเขียวนะขอคนเข้าใจรับได้อะไรอยู่กับแสงนะคะพี่สีนี้เรียกสีเขียวนะสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกะปิค่ะลูกค้าอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสี่สิบเอ็ดนิ้วลูกค้าให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมนะลูกค้าสีนี้เป็นสีกรมค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชานะคะลูกค้าเป็นสีชาค่ะ เป็นสีชาค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีฟ้าครามนะลูกค้าตัวนี้เป็นสีฟ้าครามค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชมพูนะคะถ้ารับตัวนี้พิมพ์สีชมพูนะคะ และสีสุดท้ายค่ะพี่สีนี้จะเป็นสีดำค่ะงานสวยมากๆซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะพี่และก็ใช้อัดพีทให้อย่างดีแบบนี้ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายลูกค้าเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้นะคะพี่ชุดเดย์ชายอัดพีทให้อย่างดีให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นเดี๋ยวจะได้สีกลับไปให้ดูค่ะพี่ สีนี้นะคะลูกค้าจะเป็นสีดำนะ สีนี้นะคะพี่พิมพ์สีชมพูนะลูกค้าด้านในนะคะพี่ซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้ยังดีลูกค้าลูกไม้เนื้อนิ่มงานเกรดขายส่งนะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีฟ้าครามนะลูกค้า สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชมเอ้ยสีสีชาลูกค้าสีนี้จะเป็นสีชาค่ะพี่ และสีนี้นะคะพี่ถ้ารับสีนี้พิมพ์สีกะปินะลูกค้าสีนี้กะปิค่ะ สีนี้เป็นสีกรมนะคะพี่ สีกรมค่ะพี่สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสี เขียวนะลูกค้าถ้ารับสีนี้พิมพ์สีเขียวค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีน้ำตาลทองค่ะพี่งานสวยมากๆพี่ดูนะ และสีสุดท้ายค่ะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมู